ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแย้จะมารีวิวทำสีผมในงบ สองร้อย บาท โอ้โห สองร้อย บาทเองอะผมจะเสียไหมอะ
ไม่
ไม่เสีย
ไม่รู้
เอ๊ะเฮ้เออไม่รู้จริงๆว่าผมจะเสียหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ แล้วปกตินะคะเวลาทำสีผมเนี่ยแย้จะทำเองที่บ้านด้วยความประหยัด แต่วันนี้ไม่อยากจะประหยัดอยากจะออกไปข้างนอกทำที่ร้านเกินงบสิ ไม่จ้ะไม่เกินเพราะว่าแย้มีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านทำผม <laughs> ไปค่ะ ไปทำฟรี
เราถึงแล้วตรงหน้านิวาสนั่นก็คือร้าน Session Beauty Bar and Cafe ของคุณแอนนั่นเอง
เขามีบริการทั้งทำเล็บ สักคิ้ว สักปาก และที่สำคัญคือมีของกินด้วย
แล้วเมนูที่ต้องสั่งเลยนะก็คือ ชานมไข่มุกออนเซ็นครีมบูเล่โอ้โหอร่อยมาก
ลาก่อนผมสีนี้ บาย วันนี้นะคะแย้จะใช้ Bio Woman Magic Color ในการทำสีผมค่ะ
บอกเลยว่ากล่องละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถูกมาก แล้วใช้ สอง กล่องก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท แบบนี้ไม่เกินงบ สองร้อย บาทแน่นอน
หลังจากที่พี่บอยช่างประจำร้านเขามาเช็คผมแย้แล้วเนี่ยเขาก็แนะนำให้แย้เนี่ยเคลียร์ผมก่อนที่จะทำสีผม สีผมออกมาจะได้เป็นสีบลอนด์สว่าง ถือโอกาสเปลี่ยนลุคกันไปเลย หลังเคลียร์ผมเสร็จก็อย่าลืมบำรุงผมด้วยเซรั่มของ Bio Woman ด้วยนะจ๊ะ วันนี้แย้เลือกสีบลอนด์ จี ศูนย์ สี่ หกทับศูนย์ แต่สีที่แย้ได้เนี่ยจะสว่างกว่าหน้ากล่องพอสมควรเพราะว่าแย้เคลียร์ผมมา แต่ถ้าเกิดว่าใครผมดำธรรมชาติเนี่ยก็จะได้สีที่ใกล้เคียงกับนางแบบหน้ากล่องเลย
ใช้ สอง กล่องไปเลย ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยครีมย้อมผมและ developer ผสมให้เข้ากันอ้อแล้วเขาก็มีเซตบำรุงผมหลังทำสีด้วยนะ ก็คือ Bio Woman Magic Series มีทั้งแชมพู ครีมนวดผมแล้วก็เซรั่มบำรุงผม ซึ่งเราเนี่ยจะใส่เซรั่มนี้แหละ ลงไปในครีมย้อมผมเลย เพื่อจะได้ช่วยปกป้องเส้นผมระหว่างทำสีนั่นเอง
และตอนนี้แย้กำลังจะผสมยา โอ้โหจ่าผมไม่ได้ดูดยา ตาผมแดงผมแค่นอนหลับมา
หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำยาที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ ปาดลงบนผมไปเลยจ้า เริ่มจากปลายผมก่อนนะคะ เพราะว่าปลายผมเนี่ยสีจะติดยากกว่าช่วงโคนผม แล้วตอนจบเนี่ยค่อยมาจบที่โคนผมตอนช่วง สิบ นาทีหลังก็ได้ แล้วยี่ห้อนี้คือยาชอบตรงที่เขาไม่มีแอมโมเนีย ก็เลยไม่ฉุน ไม่รู้สึกแสบ หลังจากนั้นค่ะเราก็ทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เมื่อครบ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็ไปล้างออกด้วยน้ำอุ่น ครั้งแรกเนี่ยแชมพูยังไม่ต้องใช้นะคะ ใช้ครีมนวดผมอย่างเดียวก็พอของ Bio Woman นี่แหละเขาเขียนว่าเป็นทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยปกป้องฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผมที่ถูกทำร้ายของเราให้กลับมาสวยวันสวยคืน สวยไม่เหลือเผื่อคนอื่นเลย พอสระผมเสร็จก็ชโลมเซรั่มอีกทีหนึ่งไม่ต้องล้างออกนะจ๊ะ คือเขาจะช่วยป้องกันความร้อนต่างๆ จากเครื่องทำผมได้ด้วยเลิศและไหนๆก็เปลี่ยนสีผมแล้วแย้เลยขอเปลี่ยนลุคไปด้วยเลย ก็เลยตัดผมเซ็ตผมสุดสาวเกาหลี เอาให้แบบเปลี่ยนเป็นเจ้าหญิงไปเลยนะ
เจ้าหญิงแย้เจ้าหญิงแย้ เจ้าหญิงแย้จอมแก่น
และไหนๆก็สวยแล้วนะคะแย้ก็เลยขอทำสีใหม่อีกสักรอบหนึ่งแต่พอเรื่องรู้ถึงเจ้าของร้านแย้ก็โดนไล่ออกมาทันใดนั้นเองอาอุ๋งของแย้ก็มาช่วย
มาช่วยชีวิตเหรอ
มาช่วยซ้ำอีกรอบหนึ่งไงมาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะคะขนาดแย้ทำสีผมมาใหม่ๆผมแย้ยังสวยสวยเก๋เพราะแย้ใช้ Bio Woman โอ้ยเรื่องตบตีเนี่ยล้อเล่นนะคะอ่ะกลับมารีวิวกันต่อดีกว่า
เป็นไง สีผมแบบสม่ำเสมอมาก ไม่มีกระดำกระด่างเลย แล้วคือมันเป็นสีบลอนด์จริงๆอ่ะอยากได้มานานมากแล้ว มันเป็นสีที่แบบว่า เอ๊ะ น่าจะทำยากนะ แต่สุดท้ายก็ทำได้ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใครอยากได้สีผมตามแย้เลยเนี่ย ต้องเคลียร์สีผมตัวเองก่อน ทีนี้ถามว่าผมเสียไหม คือโดนสารเคมีมันก็ต้องมีเสียบ้างเป็นเรื่องปกติ
แล้วของ Bio Woman เขาดีตรงที่เขาใส่ตัวบำรุงมาในน้ำยาทำสีผมเลย นั่นก็คือ Argan Oil และ Hydrolyzed Keratin ช่วยให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ฟื้นบำรุงผมที่แห้งเสียให้กลับมาสุขภาพดีอีกครั้ง
เรื่องบำรุงผมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่ชอบทำสีผมแบบนี้ หรือคนที่แบบว่าชอบยืดผมชอบดัดผมอะไรอย่างเงี้ยล้วนเป็นต้นเหตุของผมเสียทั้งนั้นเลย รวมไปถึงการใช้ความร้อน เครื่องม้วนผม เครื่องหนีบ ดังนั้นรู้ไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าผมเสียไม่มีขายอยากได้ต้องทำลายเองแหมล้อเล่นอ่ะคือจะบอกว่าผมดีไม่มีขายอยากได้ต้องบำรุงเองค่ะ เออแล้วก็ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณปุยนุ่นนะคะ ตากล้องของเรา ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำสีผมมาก คือบอกเลยว่าในหนึ่งปีนะคะ จะเห็นปุยนุ่นผมสีดำแค่ประมาณสองวันเท่านั้น แล้วนางก็เป็นคนที่แนะนำแย่ให้รู้จักกับ Bio Woman แต่ตอนนั้นรู้จักได้เพราะว่าตอนนั้นกัดสีผม แล้วนางก็ซื้อผงกัดสีผม สี่สิบเก้า บาทถูกมากเลย ตั้งแต่นั้นมาก็เลยทำให้เรารู้ว่าเราสามารถที่จะกัดสีผมเองที่บ้านได้ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะอ่ะก่อนจากกันไปขออีกนิดนึงก็คือว่าสมมติว่าใครซื้อมาทำที่บ้านบอกเลยว่าทำง่ายมากๆ แต่ว่าสิ่งที่ต้องซื้อเพิ่มก็คือถ้วยผสมสีนะคะ แล้วก็หวีสองด้านนะหวีสำหรับทำสีผมถุงมือพลาสติกสองข้างแค่นั้นเอง แล้วเราก็เทๆแล้วก็ผสมกันได้เลย นั่นแหละค่ะก็จะสามารถทำสีผมที่บ้านเองได้ง่ายๆ ประหยัดในงบ สองร้อย บาทจริงๆ แต่ของแย้สองร้อย บาทที่ร้านได้เพราะว่าแย้มีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านทำผมอะ เทปะล่ะเฮ้ย
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
โอเคสำหรับวันนี้นะคะแย้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไปได้แล้ว ชิว มายืนบอกอะไรถึงนี้ อุ้ยอุ้ยแฟนเธอลงมาเลยอะ
มีเรื่องมาตบเขา
เอาเขา เขาคือคือเขาไม่ใช่เขาไอโอ